โอ้โห ด่านกว้างเกิน ใครจะอยากเล่นล่ะ ไม่เข้าใจเลย ด่านมันจะกว้างเกินไปแล้วนะ เรียบร้อย ไม่เจอคน <laughs> แย่แล้วนะ เดินมาเหงาเหงา กูต่อยเลยไง กูแคร์ที่ไหนล่ะ ขึ้นไปแล้ว โอ้โห เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวจะเชื่อ เฮ้ย มีคนไปช่วยละ เพื่อนๆคิดว่าเราผิดไหม ถ้าเราจะซ้ำคนอะ เอามันไม่ใช่บันไดเหรอ ผมก็คิดว่ามันเป็นบันไดซะอีกเมื่อกี้ <coughs> จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ แล้วผมซัดไปที่หน้า โอ้โห เปไม้เลย <laughs> แล้วมาล้มตรงเสาขาวเหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อนะ เอ๊ะทำไมระเบิด แอบเหรอ <laughs> ขอเด็ดอยู่นู่นไง เห็นนะ แต่ว่ากลับก่อน เห็นนะ เห็นนะ ผมเดินไวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มองหลังหน่อยเหรอ เอาซอมบี้เป็นไรอ่ะ โอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้ไม่เห็นจะฉลาดเหมือนคนอื่นเขาเลย โดดหน้าต่างใช่ไหม เรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยหรือเปล่าแบบนี้ เครื่องนั้นระเบิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วนั่นเป็นไรอ่ะ เอาวิ่งเร็วก่อน วุ้นวุ้น วุ้น วิ่งโคตรไว เฮ้ยมันจะเกินไปไหม แบบนี้น่ะ ฮันนะ ไหนวะ ซอมบี้ โอ้โห กูเหลือจะเชื่อ โอ้ หาคนไม่เจอแล้วอ่ะ หาไม่เจออ่ะ มันหายไปไหนวะ โอ้ลุงนี้ไปเครื่องนู้นดีกว่า ถ้ามันหายไปเลยไง อ้าว เจอเคส หยุด โอ้โห เปิด iPhone เอาเปิด iPhone มา เฮ้ยนี่ไงระเบิดระเบิด โดนหมัดดาวเหนือไปนะ ตรงนี้มีเสาขาวตรงนู้นลากไปได้ อ้าว ทำไมเครื่องนี้ระเบิดล่ะ โอ้ซอมบี้ก็ติดบั๊กจังเลย มันไปไหนกันวะ มันหายไปไหนกันวะน่ะ พวก Survival มันเนียนเกินไปบางทีอะ ใต้ดินเหรอแอบใต้ดินเหรอ เอ้าตรงนั้นมีคนด้วยเหรอปั่นไวจัง อ้าว โอ้ไม่ถึงว่ะสปินเบิร์ดด้วย เอามั่ว มีคนปั่นด้วยนะ จ้าเอ๋ เอ้าไม่ใครซ้ำ แต่เครื่องจ้ว โอ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งปรุดปรุดเลยวิ่งปรุดเลย <laughs> ไอ้นั่นแอบเนียนว่ะ เปิด iPhone หรือเปล่า ไม่ iPhone นะไม่ iPhone นะ ยังขั้น2อยู่เลย ไอ้ชอบแอบ ไปเครื่องใต้ดินดีกว่า อันนี้ก็ชอบแอบ แต่รอบนี้ผมเห็นว่า มันไปแอบตรงไหนวะ มันไปแอบอยู่ตรงไหน รอบเนี้ย อ้าวผมเห็นกับตา ซอมบี้มันอยู่ไหนเพื่อน ไหนวะ โห วิ่งยาวๆ คอเด็ดหวัดดี อะไรวะ มันวิ่งมั่วเนาะ เฮ้ย ทำไมไม่มีรอยเท้าอ่ะ ขนนก โอ้โห ขั้นสองสั้นเกิน มันสั้นเกินปุยมุ้ย อันแน่ จะสเต็ปอะไร โอ้โห มันอยู่ตรงนู้น มันอยู่เครื่องเดิมของมันเลย มันวิ่งไหมทุกคนคิดว่ามันวิ่งไหม มันจุติเยอะมากเลยนะไอ้หมอเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆก็เดินมาแอบอยู่ตรงเสาแสดงว่าอยากอยู่บนเสา ติดเชื้อไปก่อนเอาแต้ม ไอ้นั่นมีลูกเอียงไหมทุกคน เอาวิ่ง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  โดดหน้าต่างไปหนึ่งรอบ โดดหน้าต่างไปหนึ่งสเต็ปทวนไม่มีลูกเองชัวร์ๆไม่งั้นมันก็ลุกไปแล้วหรือว่ามันจะอาจจะแบบ <coughs> แอบซ่อนไง ซ่อนลิ้น มันไปล้มอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย อะไรวะเดินอย่างกับเปิดกรอบอยู่ดีๆก็เดินมาถูก <laughs> เปิดกรอบเหรออยู่ดีๆก็เดินมา ไม่มีบาร์บีคิวด้วย เดินมาเหมือนรู้อ่ะ แอบพวกแอบเนี่ย ต้องโดน เฮ้ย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 มันจะเกินปุยมุ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวก่อน แทงหลังเหรอ อยากแทงก็แทงมา ไม่มีแทงไม่มีแทง อ๋อให้แต้มแขวนฟรีอีกหนึ่งรอบ <laughs> ให้แต้มแขวนฟรีอีกหนึ่งรอบใช่ไหม